ใครใคร
พี่พี่ชู remap สี่สิบดีกรี
เอาจริง
ขับรถไม่กล้าเหี่ยวกันเลยไง
บ่
เอาไป remap พี่เหลาไง
เอาคนไปเอาคนไป remap
remap สี่สิบดีกรี
อ๋อ
ขามันสั้นใช่ไหมแล้วทีนี้เวลาขับรถพวงมาลัยมันใหญ่แล้ว รถอะไร
รู้ไหมว่า คันเร่งนั้น
มาแล้วนุ่น
ขึ้นมาเพื่อมันโดยเฉพาะ
ใช่รถท่อดังเกิน
อ๋อท่อดังเกินไม่ใช่
เปิดเพลงก่อน
มองหาแต่สาวนุ่นครับเมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่จะมา อ้าวสำหรับคลิปนี้ครับผม ผมจะพามาดูนะครับ พ่อครัวประจำทีมงานโทรหนึ่งออมทรัพย์อิงอุ่นนะครับ จานโอ
เนี่ยรถคันนี้
ย่าน่ะบอก
โอ้เช้ามาด้วย บอกบอกแกมาแกมาเลย
วันนี้จานโอจัดเมนูอะไรครับตอนนี้ครับ
น้ำตกหมูครับ
น้ำตกหมู
ให้ตากินกับข้าวก่อน
อ๋อ
เช้ามาแล้ว มาปรับกันเลยหมอ
นี่ครับน้ำตกหมูย่างมาแล้วครับ
แกจะมาทำคลิปด้วยทีมงานเราคนดูเยอะ
กำลังหั่นอยู่
แกก็เลยมา
ตุงอ่ะ
เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้หน่อยครับ
ตุงอ่ะ
มาเจอทีมงานเนี่ย
ที่ก็อยู่ประมาณ
ทีมงานนี่สายฮา
สี่ห้าพันต่อคลิปอ่ะ
ทีมงานสายฮา
ถ่ายที่ตัวหนึ่งมีเป็น
ฮาครับฮาอย่างเดียว
ทีมงานนี้อยู่ด้วยกันด้วยแบบมีความสุข
อ้าวอย่างนอกฟังบุญโชว์ไฟแล้วครับ
เวลาเราตั้งตั้ง
ทางนู้นกำลัง check sound ครับ
อ๋อ check sound
ให้คนมันสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
นั่นแหละ
มีคนเข้ามา ที่ไหนได้จากว่ามีคน ลงเมื่อวาน
นี่ครับน้ำตก
ต้องเราต้องแบบให้มันสงนเลย
โอ้โหหอม
ให้ให้คนสงสัย
ก็เหมือนเราดูคลิปอ่ะเอ้เวลาเราดูคลิปคนอื่นอ่ะเอ้ยมันน่าดูเว้ยมันอ่านแล้ว
นี่นี่ยังไม่ถึงใช่ไหมเราน้อยนี่ยังไม่ถึงใช่ไหมเนี่ย
ยัง ตอนนี้นิ่งอยู่ยังไม่ถึง
อ๋อยังไม่ถึงยังไม่ถึง
เอฟ ซี เยอะนะเนี่ย ระวังดี
ถ้าเมื่อไหร่เราได้เดินลินเมื่อนั้น
อ๋อ
ถ่ายแล้วดังเลยอ่ะมีแต่คนดูอ่ะ
เอามาแล้วตั้งลำแล้ว
ไอ้ลิ้นลิ้น
นี่ตัวไหน
ลิ้นให้เสียต้อมหน่อย
โชว์ไฟแล้วครับโชว์ไฟแล้วครับ
โอ้ยเยอะเตะ
ของเพลงเอง
โชว์ไฟแล้ว
มาเด้อมาเด้อต้อมเด้อ
น้ำมัน
ไปเลยนะ
เลยอ่ะ
มากินเลยต้อม
แต่เอาไปอ่ะไอ้น้ำ
น้องนนท์จะเปิด เปิดเพลงให้ฟังครับ ไฟนี่หลายสเต็ปเหลือเกิน
ผมไม่เก็บไว้ที่ไหน อันนี้วันนี้เนี่ย
เห็นไหม
เหลาครับเหลาครับย่างครับเหลา
โอ้ยเราไปแล้ว
โอ้ขอขอเขาดู
เอาวันนี้ขึ้นเข้าไหนวะพอไปเลย
สวัสดีครับ
เจ้าคนเดียวเลย โอ้
ยังล่ะ ฝั่งนี้เอาอีกแล้วครับ
วันนี้พันสี่
คนดูเท่าไหร่แล้วตอนนี้ไลฟ์สด
พันสี่
ปาด พันสี่นี่มาดูเหลา
มีแต่เหลาเหลาเหลาหน่อ
อ๋อมาดูเหลาน้อยอย่างเดียวเลย
มีแต่เหลาหน่อยอย่างเดียวเลย
นี่ครับ
ดังดังมากเลยมามาอยู่ได้ผมพามาอยู่ได้เก้าวัน
บอก
อ๋อจานชูเป็นคนพามาใช่ไหมนี่
ผมพามาเพราะว่า เราก็อยากอยู่กับผมอยากอยู่กับผมผมก็เลยพามา
พามา
เออผมว่านี่
ได้เก้าวัน
ได้เก้าวัน ก็นี่มีแต่ เอฟ ซี เลย
ก็ถือว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์ดวงใหม่ของทีมงานเลย
ก็ ทำงานดีครับเก่งขยัน
แต่ว่าไม่ค่อยพูดเนาะ
ครับ
อาจารย์ชูบอกว่าตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวสักพัก
เดี๋ยว
สักพักก็
อ๋อรอสักพัก
ครับเดี๋ยวก็พูด
อาจารย์ชูบอกตอนนี้ถ้าไปไหนไม่มีเหลาไม่ไป
แต่แต่ก่อนแต่ก่อนเขาไม่ไปกับใคร เขาอยากไปกับผมคนเดียวผมก็เลยพามา ก็รอรอจนได้มาจนได้มาอยู่นี่ ก็ได้อยู่นี่เลยประจำ
ประวัติความเป็นมาบ้านอยู่ไหนบ้านอยู่ด้วยกันหรือเปล่า
บ้านเรา
ติดใกล้กันเลย
อ๋อติดกัน
เป็นน้อง
ไอ้ที่ไอ้ที่โค่นต้นตาลนี่เห็นไหม
อ๋อนี่นะตรงนี้นะ
แต่ พ่อแม่ก็เสียหมดแล้ว แต่ก็ผมก็ดูแล
เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
ก็อยู่กับผมเลย
เป็นประวัติ
ผมก็พามานี่เลย ก็อยู่กับพี่ติ๊นนี่แหละ
ขับรถอะไรได้บ้าง
ก็ตอนนี้ก็เรียนเรียนไปเรื่อยๆครับ
ยังอยู่ในช่วงการฝึกฝนอยู่ใช่ไหมเนี่ย
สอนให้ขับแมคโคร
เด็กปั้นเด็กปั้น
อ๋อ
รถเทรลเลอร์โอ้ทุกอย่าง อยู่กับผมก็ต้องทำเป็นทุกอย่าง
เออนี่นะครับ
เป็นเด็กปั้นเนาะ
ก็ปั้นไปเรื่อยๆครับตอนนี้เป็นแล้วเป็นตักได้สองคันแล้ว ตักดินขึ้น
โอ้หอมเขาครัวแล้วเด้อบัด
ตักดินใส่ได้
ครับได้
โอเคแล้ว นี่นะครับ
เอฟ ซี เยอะอีกนะนี่
ประวัติ อันนี้คือประวัติคร่าวๆเริ่มต้นของ
ครับนี่แหละประวัติ
เหลาน้อยฉายาเต็มๆเหลาน้อยอะไรนะ
เหลาน้อย ไอ้วันโม่
เราน้อยวันโม่
เหลาน้อยวันโว่นะครับ
อ๋อ ถ้าถ้าพี่เข้าไปดูไลฟ์สดใช่ไหม
เป็นคนดูเหลา
ว่าวุ้นเส้นเขาไลฟ์อยู่อะเราเข้าไปดูเนี่ย ปกติเราดูมันจะมีตัวหนังสือขึ้นใช่ไหม เรากดออกไปก่อน กดออกไป ให้มัน ให้มันเห็นเป็นเห็นเป็นหัวข้อ หัวข้อที่เขาพิมพ์ไว้ข้างล่างด้วย เออ มันก็จะมีกดไลค์กดแชร์ กดไอ้นี่แหละทุกอย่างเราก็กด
ทำหน้าที่ย่างครับเหลาน้อย ซุปเปอร์สตาร์ดวงใหม่ของทีมงานโอหนึ่งออมทรัพย์อิง
ยังยังสร้างรายได้ไม่ได้
เฮ้ยอะไรเฮ้ย
เต้น
นนเต้นนนเต้นบอกเมื่อกี้ เอาขออีกนิดนึงดิ เดี๋ยวบอย เต้นหน่อยดิ เต้นหน่อยนิดนึง เอานิดเดียว โอ้ น่ากินเหลือเกินครับ คุณย่าจะไปกินข้าวก่อนแล้ว อร่อยไหมย่า ฝีมือจานโอนี่ สุดยอดเลย
ของพี่ของพี่เอา
อาชิมก่อนชิมก่อน
คือไม่คือไม่ว่ากันครับผมนะครับ
อร่อยไหม ให้คุณชิมบ้างคุณได้กินข้าวคั่วมันน่ากินมากอ่ะ
เอาวนวนชิมวน เป็นไง อร่อย นี่ครับ
แม่อร่อยก็ก็บอก
ต้องบอกเลยครับว่า
เพราะว่ามันไม่ทำรสจัดไง
สุดยอด ทุกอย่างลงตัวเลยจานโอ
ไปรอบนึงครับ
รักในละสี
โอ้
แม่ยังเสียอ้ำ โอ้
โอ้ต้องหวานเลยดิ
แก้วหลุดแก้วหลุด
โอ้ใครทำแก้วเลย จะมีชุดนึงที่มาเรียนกันเนี่ยเอ้าโอ้กับแก้มเดียว
จับหมูแล้วมันลื่น
ต้องพูดยังอ่ะ
เช็คระบบอยู่ครับน้องนนท์ นี่ก็เป็นบรรยากาศช่วงแรกนะครับของ ทีมงานโทรหนึ่ง สำหรับงานเลี้ยงวันนี้ครับ วันคล้ายวันเกิดของหนุ่มนนท์ของเราพระเอกเมืองช้างนะครับ วันนี้ก็ขอให้ หนุ่มนนท์ของเรานะครับ อันดับแรกเลยต้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง นะครับสมปรารถนาคิดสิ่งใดได้สิ่งนั้น สมหวังในทุกๆเรื่องครับโดยเฉพาะเรื่องของความรัก ความรักเนี่ยต้องสำคัญเลย เพราะถ้าความรักชื่นหวานชื่น ชื่นหวานเนี่ย การแสดงออกทุกอย่าง มันก็จะลงตัวทุกอย่างครับ มันจะไม่เศร้าไม่หมอง สีหน้าท่าตามันจะดีครับ มันจะเบ่งบานเหมือนความรักที่ เบ่งบานอยู่
เอานอนเอา นอน
นี่ครับกินอยู่เนี่ยย่า หมดแก้วนี้น้องนนท์จะเต้นให้ดู เอาหมดแล้วครับเต้นเลยครับ หมดแล้วครับ
ถ้าเราใช่ถ้าเรา
หมดแล้วครับเต้นเลยครับ
เราต้องตรงไหนที่เวลาเรา
<laughs> เป็นยังเสียบอย คือสั่นขนดึด
ก็ใช่เวลารวมตัวกันแล้วก็เวลารถจม รถจม ตักดินใส่แมคโครไอ้แมคโครตักดินใส่รถ ชอบถ่ายชอบดู เราก็ต้อง เราต้องดูอะสมมติว่าเราทำคลิปไปหลายๆหลายๆหลายๆคลิปอะมันก็จะ มันจะ
โอ้แผนกย่างของเรานี่คล่องแคล่วว่องไวเหลือเกินครับ
ก่อนผมเป็นคนที่ไม่ค่อย
เราน้อยวันโว เป็นเด็กปั้นของเสียชูครับ ปั้นเองกับมือเลยเก้าวันนี้ จานโอ เอาโยกหน่อยนิดนึงหน่อยดิ <laughs> หลายคนอาจจะนึกอยู่ในใจว่า จานโอ ยังไม่ ยังไม่ถึง
ลิขสิทธิ์อ่ะ